เออเออเออ
โอ้พังพังพัง
เออ
พังปู
อยากได้แท้ๆบ่น้อย
ไม่
ได้
อยู่นี่ก็มีแต่ทองคำล่ะมึงสิให้
ครับ
กระทะทองคำบ่มีหยังเด้อหน่อยเด้อ กระทะทองคำก็คือศูนย์
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์นี่ยังสิมั่งสิมี
อืม
ศูนย์อีหยังสิดีสิแม่น มา
อืม
มือนี่บ่อายเขาดอกน้อย
ครับผม
ฟังเด้อ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม
ศูนย์อีหยังสิดีสิแม่น มา
อืม
มือนี่บ่อายเขาดอกน้อย
ครับผม
ฟังเด้อ
ครับ
คอยนี่คำว่าตาเซ่นี่มีดีอยู่ผู้หนึ่ง
อืม
ในโขงกำเจียงนี่มีข่อยน่ะแม่นผู้เดียว
อืม สาธุครับ
ศูนย์หนึ่ง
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 มาละได้หน่อยศูนย์หนึ่ง
มาแล้วได้หน่อย
ศูนย์หนึ่งอยู่เทิงตังนังนี่เลยเนาะ
ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง
บ่ได้อยู่ข้างลุมได้หน่อย
อืม
อืม
อยู่บนบ่
ศูนย์อยู่บนนะคะ
เปลี่ยนเท่าขึ้นได้บาทเกิน
อืม
ขานี่เป็นขาหยันเด้
ครับ
เวลาคอยแลนนี่คอยสิยันข้างนี่ เสือเหลืองนี่ ท่านถือไม้งวนอย่าเอิ้นเสือเหลืองเด้อ
ครับ
เอิ้นว่าจังไดล่ะ
เอิ้นว่าราชสีห์เจ้าแล้ว
ปาตสี
สี
เป็นผู้เฒ่าเฝ้าเฮือน
ครับ
เป็นญาณมุนีอำนาจวาสนาฤาษีสี่พามแล้ว สี่ไม้ก็เป็นไม้
อืม
สี่นกก็เป็นนก สี่มนุษย์ให้เป็นพระเจ้าก็ยังได้
อืม
เพราะมันคือหวยมีเงิน
สาธุสาธุนะครับ เอฟ ซี
เออ
อืม
ไอ้อยู่
ได้แล้วศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
กะกำกากำกะกำกาเพิ่นว่า
ครับ
กะกำกากำกะกำกา กะกำกากำกะกำกา กะก็คือหยัง
เก้า
เก้า
กาก็คือหยัง
เก้า
เอ้ยอะไรกับมีแต่เก้ากับเก้านะ นะ อ่า อันใดก็มีแต่เก้ามันสิเป็นอยู่บ่ เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้านี่มันสิเป็นอยู่บ่น้อย
เอาให้มันแน่นอนนะปูเด้อ
อืม
มันสิเป็นอยู่บ่ ได้ศูนย์หนึ่งพอแห้งยังสิว่ากะกำกาเก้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 า กะกำเก้าเก้ากำกำเก้า กะยังสิมาว่าว่าเก้าเก้าเก้าอยู่อีกอยู่บ่ มือนี่ล่ะ สิห้องให้เป็นเสียงสวรรค์
สาธุครับผม
สิเลียห้องให้มันเป็นพญาแห่งฟ้าแห่งดิน
สาธุครับ
ให้มนุษย์นี่มันแล่นมากราบพญาตาเซ่เบิ่งกันนะ
อืม
เออ ดึกดึกได้ดำเป็นว่า ดึกดึกได้ดำ ผู้เฒ่าว่ากัน ได้ดำดีดี ใจกสินาพญา จังได้ขี่ม้ามากระจด แม่
อืม
ผู้เฒ่าที่แลนย่องกะแลนได้ อ้าว ฟังเสียงสวรรค์มือนี่เว้าดีให้มันแม่น ฟังเด้อมนุษย์โลกทั้งหลาย
ครับผม
เว้าคำแปลแพ้เป็นพญาเจ้า หมู่เจ้าก็ฟังบ่ได้ซับ
ครับ
ค่อยก็บ่มีหยังเฝ้าให้มันคักๆให้มันได้เหนือได้ใต้
อืม
เมื่อได้
ครับผม
แข้งบน ค่อยกะว่า ศูนย์
ศูนย์
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง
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 ศูนย์
ศูนย์
ตะเก้ากำกับเก้ากำ มันเป็นอหย่างเก้ากับหัวขวหัวไงก็ใส่เอาเบิ่งได้หน่อย ได้ยินไป
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์ หนึ่ง หก
บ่บ่ทันได้ชัดเจนปานใดปู่
ศูนย์หนึ่ง เก้า
เก้า ศูนย์
อืม
หนึ่ง
อืม
เก้าศูนย์หนึ่ง
หก ศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
ได้ยินบ่
ได้ยินครับผม
ได้ยินค่ะ
ดึกดึกดำใดดำดึกดึกกำดำกำมีตะกำกับกำมีตะเก่ากับเก่าอ้าย ไว้ก็มาแล้วหวดนี่ อ่ะเบิ้งละหน่อยเอาหนังสือสี่พามขึ้นมา
มันสิเขียนให้ล่ะ
กระดาษค่ะกระดาษ
กระดาษ
เอาให้ดีๆเด้อปู่เก้าอี้บ่หักเด้อปู่ ผมบ่ได้เจ็บเด้อกระดาษ
หงายหลังเด้อปูเด้อ
มา
ใหญ่
เอาปากกา
มา ดึกดึกได้ดำนี่ละ มา ให้
แน่แนวเขียนล่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะคนละไลค์คนละแชร์นะคะเนาะเขามาแล้วคนไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะเด้อ
หาอ่อนเลย เอาโดเรมอนบ่มีแล้ว ไหนล่ะไหนล่ะ
มาหน่อยมา
เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะ
มาหน่อยมา
แปลเด้อค่ะคำปูเว้าเนาะค่ะเนาะปูเว้าไปใจก็แปลเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
มันสิดึกดำดื่นล่ะ
อืม
ดื่มเลย
อืม
ภาพเสียงชัดบ่เนาะค่ะภาพเสียงชัดบ่เนาะ
ตัวเดียวเลย อยู่ในรถครับ ลืมลงมา
เลขอีหยังจะไหว
เลข ศูนย์หนึ่ง
ชัดเจนค่ะขอบคุณค่ะ แชร์แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ หนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งเก้า
หกศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หก หก ศูนย์
ศูนย์
น้อย ได้ละเด้อน้อยเสียงสวรรค์จากสันฟ้าเทวดาได้หยุมมาลงหายละละน้อย
ครับผม
เออ
โอ้ย
ได้ยินบ่
ได้ยินค่ะ
หก ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หก ได้ยินไปหน่อย
ได้ยินค่ะ
อย่างนี้ครับ
หางเดียวตัวเดียวคอรอนี่ละน้อย
ค่ะ
สองตัวยังอีกละน้อย
หกศูนย์กับศูนย์หนึ่ง ถือผิด
เออ สองตัวใต้ตารางนะหมูเจ้านั่นบ่
ครับผม
บ้า
ใส่ตาราง
จะสิเขียนให้มันคักคักมันก็น่าหน่อย
เด็ก ครับ
จ้าเลยปู
เอาใจจะเลยครับผม
เออ พญาตาคาเปนี่มีผู้เดียวเด้ออยู่นี่เด้อ
เพชรยกขึ้นดีเพชร
น่ะ
โอ้ยางหรอก
น่ะ อืม
อืมอ่ะเดี๋ยวสองโต้ก่อน
อืม อืม
หกศูนย์หนึ่ง
บ่มีหยังดอกผู้เดียวขอรออยู่นี่ล่ะ
เก้า ศูนย์หนึ่งแล้วก็หกศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับ
วางวางไว้
อ่ะว่างไว้ทั้งนั้นเลยคอยซูมเอาอืม
เดี๋ยวค่อยกลมเอา
อืมอ่ะเดี๋ยวผุนสามสามสองโต้ละเบิ่งสองโต้กัน สองตัวสองตัว
ขอบคุณค่ะ คุณปานีที่แชร์ให้เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
หนึ่ง สาม หนึ่งเจ็ด
เออ หน่อยเอ้ย มันสิเป็นหมาสีหอกหรือหมาสีหนมันก็เป็นเทวดามือนี้ละน้อย
ครับ เสียงสวรรค์นะครับ
เสียงสวรรค์บ่มีอย่างน้อยเอ้ย
ครับผม
หนึ่งสาม มันปีนไปปีนมาก็มี หนึ่งเจ็ดแค่นั้นละลูก
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
แค่นี้ละลูก
หนึ่งเจ็ด
เจ็ดนะคะเนาะ
บ่ต้องอับบ่ต้องแอบน้อยเอ้ยอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมได้หน่อย
ค่ะ
ครับบ่ลืมหรอกครับ
เอาให้มันกินเอาให้มันเห็น
อืม
เอาให้มันได้เอาให้มันดี สามมีหยังสิมั่งสิมี ก็สาม หนึ่ง สามหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งยินไปหน่อย
ได้ยินแล้วค่ะ
เออ แม่ ไปโรงเรียนกะยางมวน อยู่เฮือนกะยางได้ ผู้ใดบ่ซื้อก็บ่หมานละน้อยเอ้ย อืม
ไอ้เหี้ยว่าสิ
อืม ผู้ใดบ่ซื้อก็บ่หมานผู้ใดบ่ซื้อก็บ่ได้เด้อน้อยเด้อ นี่
เอาตัวนั้นออก
มาไหม
หกศูนย์หนึ่ง
แยงกันเนี่ย เอาขึ้นอีกอันดิ อืมอ่ะแคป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 
เอาออกอีกนะ ย้ายออกเลยย้ายนี่นี่นี่พวก
อ่ะ